อันนี้เป็นลูกใต้ใบเขาเรียกต้นลูกใต้ใบ เกิดอยู่ข้างทางคนมองข้ามมันเป็นยาเหมือนกันนะนี่ เวลามันเป็นลูกมันจะเป็นลูกที่ใต้ใต้ใบมันลูกเล็กๆเป็นยาอะไรบางอย่างนี่แหละ <coughs> คนที่เป็นโรคอะไรแล้ว ไม่มีเงินไปหาหมอไม่มีเงินซื้อยาก็หาสมุนไพร ใช้ โทรศัพท์เป็นประโยชน์ดูรายละเอียดจาก YouTube ใช้สมุนไพรรักษาข้างทางข้างรั้ว ภูมิปัญญาคนโบราณ มีป่าก็มีสมุนไพร มีอาหาร มียา อันนี้ก็จะเป็น ผักเสี้ยนผีหรือเปล่า เป็นยาเหมือนกันแต่เป็นยาอะไรไม่รู้ เกิดอยู่ด้วยกันนี่แหละ